สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอม ชาแนลนะคะ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยว เสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ
ยกที่สอง
โรยหน้าไหม โรยหน้าไปแล้วใช่ไหม
อันนี้เอาเส้นนี้ลูกกี้
ไปในบ้านเหรอ ย่า นี่ของใครครับ ไปครับ
ทางเลือทางนี้
ตามคิวตามคิว
ของย่าของย่า
ของย่าอาชีอ้ามไปไหน
เอานี่ทางนี้
พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ โอ้โห
เครื่องปรุงมีอยู่ชุดหนึ่งอยู่ปะ
ใช่ไหมเอาปรุงแล้วก็เลื่อนไปเนี่ย เครื่องปรุงเนี่ย
เครื่องปรุง
ไป เหมือนอะไรนะโอเลี้ยงเลยที่ใส่โอเลี้ยง
มาใครชอบ พริกกลางพริกอ่อนเนี่ยพริกกลางอันนี้นะ
เอาอันนี้ไปเครื่องเพิ่นของเพิ่น
อันนี้ของเพิ่นนี่อ่ะ
อ๋อมา
แต่อันนี้
เอาคือหูจักว่าของเพิ่น เพิ่นคือบ่ได้ตาตีตายังไงได้เนี่ย
ของเพิ่นก็เพิ่นเป็นสาก
ทำแบบนี้
แม่ค้าเปลี่ยนชุดแล้ว
แม่ค้านี่ล้างก้นถ้วยนี่แบบนี้
จัดเลย อันนี้ไม่ใช่มืออาชีพนะคะปรุงได้
เสือมานั่ง อุณหภูมิหน่อย
ยิ่งจะเพิ่ม จะเพิ่ม เราขอกินตับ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 เพราะว่าเราเป็นหอบเราต้องกินตับ
อ๋อ
มันลุงอะไรกันครับเนี่ย
เสือ
หม้อก๋วยเตี๋ยวเรือวันนี้เสียดายนะเราไม่มีเรือมาตั้ง
ต่อคิวดิกินฟรีพี่
เอาต่อคิวกินฟรีเหรอ
ใช่ถ้าไม่ต่อ
หนู skill
ดังไปถึงฝรั่งเศสเลยนะเสือตัวนั้น มันปะทะแสงตรงแสงเข้าตา ใส่แว่นกันแสงเลย เนี่ย
คือยกไปอย่างนั้นเลย
แสงเชื่อมเนี่ยคือว่าแรงสุดแล้วเนี่ยหนักกว่าแสงเชื่อมอีก
เลยเลย
โอ้ยาที่ยันน้ำลายจะ
ปรับปรุงสูตร
ใช่
อะไรจะขวดขวดห่อน
อ๋อตับนะคะ
แสงที่ธรรมดา
ดูนะคะ
คนมาก
อันนี้ถ้วยละเท่าไหร่คะนี่
ขึ้นอยู่กับคุณสมผักนะคะ ว่าจะตั้งราคาเท่าไหร่ อันนี้ทดลอง
แต่คือถ้าทำขายก็ประมาณนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ปริมาณประมาณ
โอ้ทำไมลูกชิ้นเท่าลูกปิงปองเลยอ่ะ โอ้
9 บาทครับ
9 บาท9 บาท 9 เหรียญจ้ะ9 เหรียญ
ไม่ได้ซอยค่ะไม่มีต้นหอมมา ไม่มีต้นหอมมีแต่กุ้ยช่าย
น้ำซุปได้ไหมคะ
ใครจะเอาเส้นอะไร
เห็นว่าหมูกรอบนี่จะให้มากินกับก๋วยเตี๋ยวเรือบอกคะ
ใช่ค่ะใช่เสือเส้นเล็กใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นสโลแกนร้านก่อนว่า ลองชิมเท่าไหร่ดี ลองชิมสัก30ลองชิม30มันหนักไป หลักเก้าใครก็จะมากิน
29 39
เก้าหลังไม่เอา
เหรอเอาเก้าหน้าไหม
เออไอ้วันนี้ก็เอาหน้าไปแล้วนะเดี๋ยวเรือก็เก้าหน้าเมื่อวานชามละ5,000อิจฉาแล้วที่ไอ้คนไม่มีผม
ดีแล้วมีทุกคนเนาะ
เขาบอกเขาจะมากินนะถ้าว่า
เลอ
ให้มากินไหม
เอ้อมึงจะมาเหรอ ถ้าจะมาที่นี่ต้องผ่านด่านจ่าอิมก่อนนะ
ไว้เจอกัน
ไปเคลียร์กับจ่าอิมที่นู่นก่อน
ไม่ได้ผ่านด่านน้ำหนึ่ง
ต้องไปผ่านอำเภอศรีธาตุก่อนนะ
เห็นคนไหมของว่าไอ้ชิดเหลือพันแสนท่านล้านเนาะไอ้ชิดเนาะ
ยิ้มแล้ว
หมดเลย หมด โอ้
ไปแล้ว
ผมพาคุณนายมากินอยู่เนี่ยไปกิน อันนี้ชามแรกผมจะมาเลิกแล้ว
เอาก่อน อิ่มหมูอยู่
อ่ะมาดูด้านนี้ เป็นไงยะ
คนไม่มีผมก็จะมา
อุ้ย
กินก๋วยเตี๋ยวนะ ผมนะ เข้าเลย
หมดไหมย่า
เราไว้ด้วยเนาะเรา
ครั้งแรกที่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครั้งแรกเลย
จุดเด่นคืออะไรซดน้ำไปจุดเด่นคืออะไร ซดน้ำได้กินอะไร ได้กินเต้าหู้ยี้ ฮะ
ไม่อร่อย
แม่ค้า อร่อย
เปล่าไปเล่นเลยนะ
ครั้งแรกของยาอาชีนะคะ
ครั้งแรกอีหลีนะ ไม่ค่อยจะเข้า กินจะธรรมดาเนาะ
อยากกินยังก็ได้กินนะย่าบ่เคยกินก็ได้กินเนาะ
แม่น
ค่อยก็บ่เคยได้กินหมูนะ
เนาะ
ค่อยบ่เคยได้กินหมูหันหมูหา
หมูหันนะให้เรา
หรอ
ปัจจุบันมากินที่นี่หลายรอบแล้ว
เออ พาก็ได้กินแล้วล่ะ
อร่อยไหมป้าไทยบ้าน
อร่อยจ้า
อร่อยกินทั้งหมดนะ
หมดแน่นอนทำนิดเดียว
ชามนิดเดียวไม่ได้ดูชาม
ทำนิดเดียวแต่ชามใหญ่
ลองชิม30นะ
หมูมากเลย
มันก็ต้องลองชิม กลับบ้าน45 5 50
เท่าไหร่อยู่
ยี่ห้อนี้นะงานพระธาตุ19 บาท
เสือกินเส้น
บอกว่าเราต้องทำ
เขาเรียกอะไรเส้นหมี่เหลืองเนาะ
ชิมทุกเส้นก็ได้ค่ะเยอะอยู่
ถ้าไม่กินได้ล้างนะ
ชวนนิดหน่อย
พี่กินหนูเอาเส้นเล็กนะหนูไม่เอาตับนะ
ลองชิม
เป็นรายการ
เป็นรายการลองชิม30หยิบกลับบ้าน35 5 40อย่างเงี้ยกินรู้ไงอาซ่าก็พิเศษไงตามก็เรียกเหลือไว้คือไม่สูงกว่านี้ถ้าเกิดสูงกว่านี้คนเข้าไม่ถึงก็จะขายได้ไม่เยอะ
เที่ยง
ใช่เป็น50คือชามละ
สุดๆไปเลย
ชามละ
แล้วนะคะ
30นี่ถือว่าเต็มที่แล้ว
อิ่มน้ำสำราญเลยค่ะ อิ่มไม่ยังย่าเจ้า
แต่คนลองชิมก็เหมือนคนที่เขา
จ้วก
ซื้อน้อย
จ้วกเข้าไปนี่นะฮะ
แต่ก็ใส่เมื่อเท่ากัน
จ้วกอีก
เชิญค่ะ ยกเลยใครจะเอา
เจอได้แล้วนะ
เลยค่ะ
เอาเลยค่ะพี่เสือ
กล้องเดี๋ยวหาขาก่อนหาขา
ใครกินหมดสามถ้วยฟรีอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ถ่ายลงถ่ายพิเศษสามถ้วยฟรี
ใครไม่ได้กินหมูนะหมูเหลืออยู่ด้วย
แคบหมูก็มีนะคะ
หมูหันเหลือ
หมูหันยัง
ก็จะมีเสื้อมีอะไรของทางร้านแจก
บอกให้ตับ
แล้วก็จะมีเก็บใครกินมากใครอะไรกิน
อร่อยแค่มื้อเดียวนะมื้อที่สองก็เหมือนกับว่าเรากินไปแล้วของใหม่
ทำไมเหลือชุดเดียว
รอคิวนะคะ ของเราเส้นเล็กนะคะ นี่ของประดา
น้ำเข้มข้นมากเลย
โอ้โหลูกชิ้นลูกใหญ่มาก
เอาน้ำอีกค่ะน้ำ
ชอบน้ำเหรอคะ
เอาน้ำเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวเราก็ไม่กินน้ำเยอะเด้
ๆ ชอบน้
ลูกค้าสั่งเยอะเลย
น้ำน้อยมันจะกินลำบาก
อย่างนั้นนี่เอง
ำเนี่ยต้องแบบนี้
ลูกค้าต้องตามใจลูกค้านะไม่ใช่ลูกค้าเป็นดูลูกค้านะเขาจากอะไรให้เขาได้ค่ะ
เป็นกล่อง
จัดไปค่ะไม่ใช่เขาสั่งเอานู่นนี่
จำได้ไหม
มันไม่ใช่สูตรครับ
จำได้ไหม
ตายพอดีเขามาครั้งเดียวเขาบอกคราวหน้าไม่มากินแล้ว
เออ
จำได้ไหมว่าเราเป็นกรรมการ
แซ่บ